สวัสดีครับพี่น้องท่องเบียร์ทับถนนครับผม
สวัสดีครับผมทองเบนทับถนนครับ
<laughs> ตอนนี้เขาอยู่ไสครับอาจารย์
ตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นครับผมอำเภออ่าอำเภอพลครับอยู่อ่าตำบลแวงน้อยครับแต่ว่าตอนนี้เขา ออกมาจากหันแล้วครับพอดี เดินทางมาจากกาฬสินธุ์ครับพอดีเมื่อคืนนอนอยู่กาฬสินธุ์เมื่อคืนนี้แล้วก็ อ่ามีงานรำบวงสรวง <laughs> ที่แรกนึกว่ามีงานรำบวงสรวงยามแลงครับแต่ว่า อ่าสงสัยพิธีเลื่อนกันแต่ว่าพวกผมพากันนอนพักผ่อนมานำทางแต่ว่าเพิ่นทักบอกมาตั้งแต่บ่ายสองครับ ว่าถ้าเดินทางมาบ่ทันก็บ่เป็นหยังเด้อแต่ว่าพวกผมตื่นขึ้นก็ ฮอดที่พักแล้วนะครับก็เลย <laughs> ก็เลยเอาเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ มาฮอดอ่า อิหยังก็อั่นแวงน้อยก็รวมๆเดินทางก็เกือบสามชั่วโมงครับ คือตอนนี้สิได้ตีรถกลับไปอุบลครับก็คือ ต่างคนก็ต่างแบบงงเดินทางมาแบบเมื่อยครับพี่น้องสิได้ตีรถกลับ อืมแวะอเมซอนพร้อมตอนนี้ เออก็บ่มีทางเลือกครับมื้ออื่นเราก็สิไปงานต่อคือเก่าก็ ตีตีรถกลับอุบลครับผมจากขอนแก่นตีรถกลับอุบลปกติก็สิตีรถกลับจากกาฬสินธุ์น่ะกลับ อ่าจากกาฬสินธุ์กลับอุบลแต่ว่าอันนี้เราต้องตีจากขอนแก่นกลับอุบลแทนนะครับก็ไกลขึ้นอีก หลายเติบ <laughs> ไกลขึ้นอีกหลายเติบครับพอดีถ้าอาจารย์ต้องเป็นมากินอเมซอนไกลในจักหน่อยพอดีขี่รถอ้อมตอนนี้เล่นอยู่
เข้าห้องน้ำไกลโพด
มาเข้าห้องน้ำไกลพะโล ครับก็ตอนนี้ธิดาพรก็นั่งอยู่ในรถครับ ตอนนี้ก็สั่งชาเขียวไว้ให้ก็เพรียวๆในจักหน่อยครับนี่นะครับพี่น้อง รอชาเขียวนะครับผมนี่คือพลขับของเรานะครับผมอาจารย์ทองเบนทับถนนนะครับ อ่าขอขอบคุณอาจารย์ทองเบนครับผมมื้ออื่นอ่ามีงานเช้าอยู่อ่าอยู่ไสกันนะ อ่าอุทุมพรพิสัยครับผมศรีสะเกษงานแรงอ่ะอยู่ อ่า
กาฬสินธุ์
ไม่ใช่งานแรงอยู่ร้อยเอ็ดครับ เริ่มสามทุ่มครับมื้ออื่นก็มื้ออื่นสองงานเลยก็มีมีงานซุมื้อครับพี่น้องก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้อ่าพิธีการรำบวงสรวงเราจบเสร็จสิ้นแบบก่อนกำหนดนะครับเราก็เลยมาบ่ทันอ่าพี่แอนอรดีก็มาบ่ทันคือกันครับพี่น้อง มื้อนี้ ทั้งนุ่นธิดาพรแล้วก็พี่แอนอรดีมาบ่ทันกันนะครับ ก็เลยเออบ่ได้พ้อกัน ครับก็ สิแอวให้อาจารย์ต้องเปลี่ยนแล้วครับรถซอยอีกครับมื้อสองมื้อนี่ละพี่น้องเราสิไปนำบ่เท่านั้นละไปบ่ครับอาจารย์
ไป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 
เอ้ยอาจารย์ต้องเป็นรถสิไปแล้วพี่น้องที่
แต่ว่ามือมือสองมือนี่ละมือหนาวได้
<laughs> โอ้ยไปมื้ออื่นนี่ล่ะ มันขับรถเมื่อยครับพี่น้องเดี๋ยวพี่อาจารย์ต้องเป็นกับไข้แดอยู่ช่วงนี้ครับ
ไป ไปไป
ก็หาซาเขียวครับพี่น้องครับพี่น้องได้แล้วครับ แมคคอฟฟี่น้ำผึ้งมะนาวเพื่อนร่วมเดินทางของเรานะครับ ให้อาจารย์ต้องเป็นสื่อชาเขียวหวานห้าสิบของนุ่นน้อย ครับเอาสิย่างขึ้นรถเฮาครับไปว่าสันนี่รถก็ได้ ครับเดี๋ยวขออนุญาตย่างขึ้นรถเลยครับพี่น้องพี่ดาพ่อนก็ อยู่บนรถแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
แนวงานในเมื่อเจ้าเนาะ
เดี๋ยวงานแล้วก็สิเมื่อตัวเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาด้วยใจครับ แม่นบ่ <laughs> โอ้ยได้กินชาเขียวเอา เฮาก็นอนตื่นครับพี่น้องเหมือนพุ่นท้องเบรกกับนู่นหน่อยนอนท้องก็ตื่นครับบัดนี้เจ้าภาพเข้าทางบ้างแต่บ่ายสองอะล่ะตอนนี้อ่าเกือบสี่โมงครึ่งครับพากันนอนพักผ่อนมานทางท้องบินขับรถให้ ก็เลยบ่ฮู้ว่างานเพิ่นแล้วก่อนกำหนดเวลานะครับ ก็เลยจักสิว่าจั่งใด สิได้เดินทางครับกลับบ้านเฮาก่อน ครับพี่น้องไปเดินทางก่อน
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าอะไรให้ฟัง มีเรื่องเล่าพี่น้อง
อืม
<laughs>
มีเรื่องเล่าครับ
อืมสำหรับพี่น้องที่นะคะได้ อ่าติดตามทาง เพจ Facebook และก็ TikTok ของเราสองคนนะคะ จะเห็นว่าพวกเราเนี่ยปล่อย teaser เพลงใหม่ล่าสุด
แม่นแล้วครับ
นะคะนั่นก็คือเพลงสาวคนงามนะคะพี่น้องสาวคนงามนี่เป็นเพลง
สาวคนงาม
ตั้งไว้
ครับ
ตั้งไว้สมัยใหม่
แม่นแล้วครับ
นะคะอยากให้พี่น้องได้ติดตาม เพราะว่าเพลงนี้เฮามันอัศจรรย์อย่างหนึ่งเด้พี่น้อง อันเอาเว้าแรกๆเลยค่ะสิเว้าประวัติสู่ฟัง
ครับเว้าประวัติความเป็นมาเบิ่ง
เล่าประวัติเพลงนี้ เป็นเพลง ที่ทองเบสตั้งใจเฮ็ดขึ้นมา
<laughs> ตั้งใจแค่แบบว่า
เฮ็ดแค่ลายพิณเด้ทองเบสตั้งใจ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแค่ลายพิณขึ้นมา
ทองเบสตั้งใจตั้งใจว่าจะเฮ็ดลายพิณคือเคยเฮ็ดปกตินั่นล่ะ ที่พี่น้องเคยเห็นในช่อง
แม่นแล้วครับ
เอ่อว่าสิเฮ็ดตั้งไว้ตั้งไว้ใส่บีทเพราะว่านุ่นมีหมู่ ที่เฮ็ดบีทเป็น
แม่น
เขาก็มาเล่นนำกันพอเล่นนำกันแล้วเออน้องเบสก็ว่า
สนิทกันแหมร่วมไปกันมา
เออสนิทกันสนิทกันแล้วท้อง
ก็เลยว่า ให้
เฮ็ด
ลองเขียนบีตให้ในเบิ่งแหน่เดี๋ยวสิลองดีดพิณใส่จั่งซี้นะแบบที่ที่มันแตกต่างจากอีสานจั่งซี้นะ
เออ อืม พอดีดใส่แล้วมันม่วนค่ะ
แม่น
ม่วนแล้วทองเบสก็ว่านุ่นน้อยมาโอให้แหน่
อืม
เอามันมันอยากมีอะไรอะเนาะ
เออมันมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่าดีดพิณจั่งซี้นะก็เลยว่ามาโอให้แหน่
เออ ธิดาพรก็เลยไปโอใส่
เออ <laughs> โอแล้ว
โอใส่แล้วจั่งใดบัดนี้ข้อยนั่งบ่ได้พอสามนาที นุ่นน้อยหาเนื้อมาใส่แหน่
แม่น
นักประพันธ์เพลงเขาสิงธิดาพรค่ะบัดนี้
แม่นแล้วครับ
ธิดาพรใช้เวลา จักนาทีวะ
ประมาณสามสิบนี่แหละ
ประมาณสามสิบนาทีก็ได้เนื้อเพลงพี่น้อง
แม่นแล้ว
ได้เนื้อเพลงมา
อืม
ร้องใส่บัดนี้
เป็นไดบัด
ร้องใส่แล้วบัดนี้
เป็นไดบัด
บ่พอใจอีก
เออ
ท่อนแค่ท่อนเพิ่นเด้ทีแรกบ่พอใจอีกแต่งท่อนธิดาพรใส่อีกบัดนี้
แม่น เออ แต่งดนตรีดาพรใส่
เป็นสองคนเด้เป็นสองคนแล้ว
อืม
บ่พอใจอีกให้ผักกาดไปแต่ง
อืม
ไปแต่งใส่ท่อนเจ้าของนั่นล่ะ
แต่งแบบเป็นแรปซะอีก
เออแต่งเป็นแรปใส่อีกบัดนี้ เป็นสามคน
เอาไปมาเลยเป็นเพลง
กลายเป็นเพลงแบบเป็นเออกลายเป็นเพลงไปเลยนะคะพี่น้อง
เป็น กลายเป็นเพลงนี้ขึ้นมา เออ พี่น้องเข้าใจว่าเพลงนี้มันมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเพลงแรกว่าเป็นเป็นเพลงแรกเลยที่ท่องเบียดอะกล้าฮ้องที่ลง YouTube ของช่องเจ้าของครับ
อืม
แล้วก็เป็นเพลงแรกของธิดาพรที่เรียบเรียงที่เป็นคนประพันธ์เนื้อเพลง
เออ
แม่นครับเพลงนี้คือท่อนทั้งหลายของทั้งเบิดอ่ะเป็นของธิดาพรเป็นคนแต่งเนื้อ
อืม
ฮ้องให้นะครับ
นั่นนะคะพี่น้องนี่คือ spoil เด้ spoil แบบ
แค่ spoil ก็
spoil แบบให้พี่น้องฟังว่าความเป็นมากเพลงนี้มันเป็นแบบไรอยากพี่น้องได้ฟังแบบเพลงเต็มๆมันนะคะ
พี่น้องนับไปเลยอีกสี่มื้อ
เอออีกสี่วันจะได้ฟังแน่นอนวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาเก้าโมงเช้าพี่น้องได้ฟังแน่นอนสำหรับเพลงสาวคนงามนะคะ
จากถึงได้มื้อนี้เนี่ย แม่ ห้า แม่นครับพี่น้อง
ทองเบส featuring นุ่นน้อยและผักกาด
แม่นแล้วครับพี่น้อง
นะคะพีซีนะคะพี่น้องได้ฟังแน่นอนผลงานเพลงนี้เราตั้งใจทำกันมาก
แม่น ตั้งใจเฮี้ยงพี่น้อง
ที่แรกนะพอหนูมีงานอยู่กรุงเทพก็เลยเออมันได้ไปแล้วก็เลยลวงไปเกาะล้าน
อืม ก็เลยเอา แม่น
พอดีว่า
ลงทุนไปถ่ายอยู่เกาะล้านพี่น้อง
เออก็เลยไปถ่ายอยู่เกาะล้าน
พี่น้องเคยเห็นพิณเอาแบบข้ามน้ำข้ามทะเลไปถ่ายบ่ มันก็เป็นบุญภาระของพิณทองเปลี่ยนคือกันเด้เพลงนี้คือแบบล่ำแม่งคือแบบ
พิน พินท่องเบสขามน้ำขามทะเล
แม่น ขี่เรือสปีดโบ๊ทอะ
เออ
ทองเปลี่ยนเป็นคนแบก
อืม
ทองเปลี่ยนเป็นคนแบกข้ามข้ามข้ามเกาะไปอีกเกาะหนึ่งอะเอา
เออ
เออปาดแบบโอ้โห คือว่าพี่ข่อยจำข้ามน้ำข้ามทะเลมาไทยแต่ดีเลยสองเพลงเลยนะพี่น้อง มีเพลงสาวคนงามเลยกะแค่จักหน่อยเนาะไม่อยากฟังเนาะ
แอน
เนี่ยครับแต่ว่าเขาก็จะคอยทยอยลงครับพี่น้อง ก็มีเรื่องดีแล้วก็มีเรื่องอ่าไล่มาฝากนะครับวันนี้ <laughs> เรื่องแรกก็คือ ฝากบ่ได้เรียนงานบ่ได้เรียนงานตามจุดประสงค์ครับวันนี้ <laughs> ก็สิเดินทางกลับแต่ว่าก็มีเรื่องข่าวดีมาบอกพี่น้องครับ เขาก็สิเดินทางกลับบ้านครับพี่น้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้นุ่นน้อยท่องเบียดและก็ท่องเบนนะครับผมเวลาเดินทงเดินทางครับพี่น้องขอแค่กำลังใจน้อยๆกับพ่อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ทองเบนทับถนนนุ่นน้อย Official แล้วก็ทองเบนทับถนนด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปที่ดีของพวกเขาทั้งสามคนด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ขอเดินทางก่อนครับพี่น้องบ๊ายบายครับ นาเรียนนาดำเนินเลยนะ